เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมนะครับผม Iron คอท และ ในวันนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดตัวรายการใหม่นะครับของช่อง Iron คอท นะครับเป็นรายการที่ผมอยากจะทำเองนะครับผม ก็ผมเนี่ยจะทำการสอน เคมีม.ปลายนะครับเป็นวิชาวิชาหนึ่งนะสำหรับสายวิทย์คณิตครบแบบทุกบทเลยนะครับโดยช่อง Iron คอท นี่แหละ ก็ในการสอนของผมในครั้งนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่มี iPad นะ แล้วก็ สำหรับการพากย์เสียงเนี่ยอาจจะมีแบบเสียงรบกวนอะไรบ้างนะครับผมคงไม่ได้แบบตั้งใจอัดเสียงให้มันดีเลิศเลอแบบคลิปอื่นๆนะครับอาจจะมีเสียงไก่ขันบ้างนกร้องบ้างหมาเห่าบ้างก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันคงจะนานจริงๆนะถ้าผม แล้วก็ถ้าแบบว่าผมมัวแต่เอาเวลาไปตัดต่อคุณภาพเสียงเงี้ยมันก็จะช้าใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม โอเคก็สำหรับคลิปแรกนะครับมันจะเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับรายวิชาเคมีก่อนนะครับผม ก็สำหรับรายวิชานี้นะครับมันจะเป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพวกสสารนะครับผมก็ไม่ใช่แค่เรื่องปฏิกิริยาอะไรเท่านั้นนะครับแต่ว่าเราจะศึกษาถึงเรื่องสมบัติแล้วก็เจาะลึกลงไปในแก่นของมันเลยนะครับว่าโครงสร้างของมันเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับผม ก็พี่ขอแนะนำตัวก่อนก็แล้วกันนะครับว่าพี่เนี่ยตอนนี้พี่เรียนจบม.ปลายแล้วนะครับผมส่วนสอบเข้ามหาลัยก็สอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนผลจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยนะครับ พี่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าพี่ไม่ได้เป็นคนที่เรียนเคมีอะไรเก่งขนาดนั้นหรอกนะครับผม ซึ่ง ก็พี่จะใช้เรื่องที่ความที่พี่ไม่เก่งแล้วก็พี่ผิดพลาดเรื่องเคมีหลายครั้งนี่แหละ ซึ่งพี่ก็จะรู้ใช่ไหมล่ะว่าพี่เนี่ยไปเคยผิดพลาดตรงไหนบ้างแล้วก็เคยแบบเข้าใจอะไรผิดบ้างเพื่อที่จะมาสอนให้น้องๆเนี่ยที่มาดูเนี่ยจะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนพี่นะครับ ก็ส่วนภาพประกอบเนี่ยพี่ก็จะไป เอามาจากหนังสือพวกสสวทก็แล้วกันแล้วก็ พี่จะเอาพวกข้อสอบมาลองให้น้องๆทำด้วยนะครับผม ก็ถ้าถามพี่ว่าเคมีเนี่ยมันยากหรือว่ามันง่ายสำหรับพี่นะพี่คิดว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับสำหรับพี่เนี่ยมันเป็นวิชาที่แบบ ถ้าจะให้เต็ม5ดาวนะคำนวณเนี่ยมันเอาไปสัก3ดาวนะครับแล้วก็จำเนี่ยเอาไปสัก3ดาวเหมือนกัน นะแล้วก็จะมีเรื่องของพวกหลักการอีกหลักการเอาไปสัก4ดาวนะครับหลักการเยอะจริงๆนะ ก็ ถ้าน้องอยากจะเรียนเคมีให้บรรลุผลเนี่ยพี่ก็แนะนำว่าในช่วงที่น้องๆยังอยู่ในวัยมัธยมนะครับแบบมัธยมปลายกำลังขึ้นอย่างแบบม.4 ม.5 นะครับ ก็ให้น้องเนี่ยเวลาไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็พยายามทำตัวเองให้เข้าใจให้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้องเรียนไปแล้วน้องไม่เข้าใจแบบพื้นฐานมันเนี่ย แล้วสักวันเนี่ยเมื่อน้องไปเจอแบบอะไรที่มันต้องใช้พื้นฐานนั้นเนี่ยน้องจะตกลงมานะครับแล้วก็จะกลายเป็นว่าน้องเนี่ยไม่รู้อะไรเลยนะครับผม ก็อยากจะให้น้องเนี่ยเข้าใจพื้นฐานมันด้วย ตั้งใจเรียนอ่ะดีแล้วครับ แต่ว่าก็ต้องให้เข้าใจด้วยนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพี่จะมาแค่พูดบรรยายไปนะครับ แล้วก็มีสไลด์อยู่2สไลด์ <laughs> เรียกเป็นสไลด์ได้ไหมเนี่ย ก็พี่จะมาแบบปูพื้นฐานให้ด้วยนะครับ แบบว่าการคิดเลขการดูกราฟอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าสำหรับน้องๆบางคนเนี่ยพี่คิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังดูไม่เป็นนะครับนี่พี่ไม่ได้จะดูถูกนะ แต่คือสำหรับโรงเรียนพี่อ่ะมันเป็นบางคนมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ บางคนเขายังดูกราฟไม่เป็นอะไรแบบเนี้ยนะเดี๋ยวพี่ก็จะมาลอง ทำพื้นฐานของพวกน้องๆเนี่ยให้พอจะเข้าใจเพื่อที่ในเวลาต่อไปที่พี่จะสอนเนี่ยน้องจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อันแรกนะครับที่พี่จะปรับพื้นฐานให้เนี่ยก็คือเรื่องของการบวกลบเลขธรรมดาเนี่ยแหละนะครับผมเพราะว่าพี่เห็นบางคนน่ะอยู่ม.ปลายแล้วเขายังบวกลบเลขที่เป็นเศษส่วนผิดอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนนะครับว่ามันทำยังไงนะบางทีเขาอาจจะแค่ลืมก็ได้นะครับผมก็วิธีทำนะครับก็คือเราจะต้องให้ตัวส่วนเนี่ยก็คือไอ้ตัวที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมีค่าเท่ากันก่อนนะครับอย่างไอ้ข้อแรกที่พี่ยกตัวอย่างไว้ให้เนี่ยมันคือ5ส่วน2บวกด้วย7ส่วน9ใช่ไหมก็เราจะต้องทำให้2กับ9ที่มันเป็นตัวส่วนเนี่ยมันกลายเป็นเลขที่มีค่าเท่ากันก่อนนะครับซึ่งเราจะหาเลขค่านั้นนะครับที่จะทำให้ไอ้ทั้งสองเนี่ยมันเท่ากันโดยวิธีการหาคอรนอนะครับผมคอรนอคืออะไรคอรนอก็คือตัวคูณร่วมน้อยที่สุด นะครับผม หากใครไม่เข้าใจสามารถไปหาคลิปใน YouTube ดูได้นะครับอันนี้ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับก็จะพบว่าคอรนอระหว่าง2กับ9เนี่ยคือ18ใช่ไหมทีนี้เนี่ยนะครับเรามาดูไอ้ตัว5ส่วน2ก่อนเราจะต้องทำให้2เนี่ยมันกลายเป็น18ใช่ไหมครับเราก็จะต้องคูณด้วย9โดยเวลาที่เราคูณเนี่ยเวลาเราคูณตัวส่วนไปแล้วเราก็ต้องคูณตัวเศษด้วยนะครับเพราะว่า มันจะต้องทำให้หยุดมันต้องไม่แบบว่าเลขอยู่ดีๆมันก็โผล่มานะครับการที่มันเอาคูณด้วย9ส่วน9เนี่ย มันก็คือ มันเอาไปคูณกับ1นั่นแหละครับเพราะว่า9เนี่ยมันสามารถตัดกับ9ได้ใช่ไหมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่คูณเนี่ยเราเลยจะต้องคูณทั้งเศษและส่วนด้วยนะอย่างเช่น2เนี่ยคูณด้วย9 5ก็ต้องคูณด้วย9เหมือนกันนะครับอย่าง7เนี่ย7ส่วน9เนี่ย9มันต้องไปคูณกับ2ใช่ไหมคุณก็ต้องคูณที่2ที่7ด้วย เพราะสุดท้าย ดังนั้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็น45ส่วน18บวกกับ14ส่วน18พอได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ จะสามารถนำตัวส่วนเนี่ยมาใช้ร่วมกันได้เลยคือ45เนี่ยมันส่วน18ใช่ไหมครับ14เนี่ยมันก็ส่วน18เหมือนกันเราจะสามารถนำ18เนี่ยมาเป็นตัวส่วนร่วมของทั้ง45กับ14ได้เลยแล้วเราเนี่ยก็จะเขียนแบบนี้ แล้วเรานะครับก็จะนำ45เนี่ยมาบวกกับ14สุดท้ายก็ได้59นะครับผมต่อไปลองมาดูข้อ2ครับ6ส่วน5บวกกับ3แล้วในกรณีที่เลขมันไม่มีตัวส่วนอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงจะเห็นว่า6เนี่ยมันมีตัวส่วนคือ5ใช่ไหม6เป็นเศษส่วนคือ5ส่วน3เนี่ยเราไม่เห็นนะครับว่ามันมีตัวส่วนหรือเปล่าซึ่งความจริงแล้วนะครับท่านผู้ชม การที่มันไม่เขียนตัวส่วนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีตัวส่วนนะ การที่มันไม่เขียนตัวส่วนครับแสดงว่าตัวส่วนของมันเนี่ยคือ1ความจริงเนี่ยมันจะเป็น6บวก5เอ้ย6ส่วน5บวกกับ3ส่วน1นะครับ แล้วพอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะหาเหมือนกับวิธีด้านบนเลยนะครับก็คือตัวส่วนครับของทั้ง2อันเนี่ยคือ5กับ1ใช่ไหมเราก็ต้องหาว่าคอรนอคูณร่วมน้อยที่สุดของทั้ง2เลขเนี่ยคืออะไรก็จะพบว่ามันคือ5นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่ง6ส่วน5เนี่ยมันก็ไม่ต้องไปเอาไปคูณอะไรละหรืออยากจะคูณก็ได้ครับแต่ว่าตัวที่เอามาคูณก็คือ1ส่วน1เพราะว่า1เอาไปคูณตัวอะไรมันก็ได้ตัวนั้นใช่ไหมล่ะส่วน3ส่วน1นะครับเราจะต้องพยายามทำให้1เนี่ยมันกลายเป็น5ใช่ไหมแล้วก็เอา5เนี่ยมาคูณที่1แต่ว่าเราเวลาเราคูณนะครับเราต้องคูณทั้งเศษและส่วนไงเพราะฉะนั้น3เนี่ยมันก็เลยต้องคูณ5ไปด้วย สุดท้ายก็จะได้คำตอบมาออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อไปลองมาดูข้อ3นะครับ2ส่วน9ลบกับ16ส่วน8ท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมเนี่ยมีการตัดเลขด้วยเนื่องจากว่า8กับ16เนี่ยมันสามารถตัดกันได้ใช่ไหมล่ะครับ8คูณ2เนี่ยจะได้16เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยจะสามารถเปลี่ยน16ส่วน8เนี่ยเป็น2ส่วน1ได้ พอรู้อย่างนี้ปุ๊บนะครับเราก็ทำตามเหมือนวิธีด้านบนเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็จะได้คำตอบออกมาเป็นลบ16ส่วน9นั่นเอง ก็สำหรับการบวกลบเลขที่มันเป็นเศษส่วนพี่ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องลองไปฝึกหา โจทย์ทำเองนะครับหรือว่าอาจจะถามเพื่อนถามครูก็ได้นะครับ พี่เชื่อมั่นว่าถ้าน้องพยายามเนี่ยน้องสามารถเข้าใจได้นะครับ ต่อไปนะครับเรื่องที่พี่จะปูพื้นฐานให้เนี่ยก็คือเรื่องของกราฟกราฟเนี่ยเป็นเรื่องที่น้องอาจจะเคยเจอตั้งแต่ม.ต้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ พวกวิชาคณิตศาสตร์ก็จะมีกราฟพาราโบลาอะไรพวกนี้สอนแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะมาสอนดูกราฟกันนะครับเดี๋ยวพี่จะลองสมมุติกราฟขึ้นมาสัก3เส้นก็แล้วกัน แบบนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีกราฟสีแดงสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมครับน้องๆเราลองมาพิจารณากราฟสีแดงกันก่อนนะครับวิธีพิจารณาที่พี่จะใช้ตลอดมาเลยนะครับคือ พี่จะพิจารณาแกน x ก่อนเว้ยเดี๋ยวถ้าใครยังไม่เข้าใจแกน x เนี่ยมันคือแกนที่จะนอนนะครับส่วนแกน y มันคือแกนที่ตั้งโดยยิ่งไปทางขวาเนี่ย แกน x ยิ่งจะมากยิ่งสูงเนี่ยแกน y ก็ยิ่งจะมากเข้าใจไหมครับคือเอาใหม่นะแกน x ยิ่งไปทางขวายิ่งมากส่วนแกน y ยิ่งขึ้นด้านบนยิ่งมากแบบนี้แล้วเรามาดูสีแดงนะครับกราฟสีแดงเนี่ยจะพบว่าเมื่อ มันไปทางขวาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าความสูงของมันบนแกน y เนี่ยเป็นไงครับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย แสดงว่าในกราฟสีแดงเนี่ยนะครับผม x กับ y เนี่ยมันแปรผันตรงกันแปรผันตรงหมายความว่าอะไรหมายความว่ายิ่ง x มาก y ก็ยิ่งมากเห็นไหมครับยิ่งไปทางขวามันก็ยิ่งสูงแบบนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยพี่จะสามารถเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ได้ตามสีแดงที่พี่เขียนตรงนั้นเลยนะครับไอสัญลักษณ์ที่อยู่ระหว่าง x กับ y นะครับเราเรียกว่าสัญลักษณ์แปรผันนะครับผมต่อไปครับเรามาดูกราฟเส้นกราฟสีส้มนะครับผมเส้นกราฟสีส้มเนี่ยจะเห็นว่ายิ่ง x เนี่ยมันไปทางขวาใช่ไหมยิ่ง x มากเป็นไงครับความสูงของเส้นกราฟมันยิ่งลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าไปดูทางซ้ายเนี่ยถ้าเรากลับไปดูทางซ้ายนะครับจะเห็นว่า ความสูงของมันเนี่ยยังสูงอยู่เลยแล้วพอมันยิ่งไปทางขวาเนี่ย ความสูงของมันเนี่ยมันยิ่งลดลงลดลงลดลงหมายความว่า x กับ y เนี่ยมันแปรผกผันกัน หมายความว่ายิ่ง x มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่า y เนี่ยมันก็ยังมียิ่งมีค่าน้อยนะครับผมเราก็จะสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้เป็นแบบนี้ มันจะเขียนเป็นแบบ x เนี่ยแปรผันตรงกับ1ส่วน y แต่ว่าเห็นไหมครับมันแตกต่างกับไอ้เส้นสีแดงคือเส้นสีแดงเนี่ย y มันจะเขียน y ธรรมดาใช่ไหมแต่เส้นสีส้มเนี่ยมันเขียนเป็น1ส่วน y หมายความว่ายิ่ง x มากเนี่ยค่า y จะยิ่งน้อยยิ่ง y มากค่า x ก็จะยิ่งน้อยมันจะแปรผกผันกันแบบนี้นะครับสัญลักษณ์การแปรผกผันเนี่ยเราจะให้ตัวหนึ่งนะครับมันกลายเป็นตัวส่วนแล้วก็ตัวเศษเนี่ยเป็น1แบบนี้นะครับผม ส่วนอีกเส้นกราฟหนึ่งนะครับคือเส้นกราฟสีน้ำเงินเส้นกราฟสีน้ำเงินนะครับจะสังเกตเห็นว่ายิ่ง x เนี่ยไปทางขวาแต่ค่า y เป็นยังไงครับค่า y ความสูงของมันก็ยังเท่าเดิมเห็นไหมครับความสูงของมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยหมายความว่า กราฟเนี่ยเส้นกราฟเนี่ย ค่า y ของมันเนี่ยจะเท่าเดิม เสมอนะครับเท่าเดิมไปตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย x กับ y ก็เลยไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันนะครับอันนี้พี่ก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำให้น้องเนี่ยเข้าใจเรื่องกราฟมากขึ้นนะครับผมนะครับที่พี่จะแนะนำเกี่ยวกับรายวิชาเคมีนี้นะครับที่พี่จะมาปรับพื้นฐานให้เนี่ยก็คือเรื่องของตารางธาตุ
ต่อไป
ตารางธาตุเนี่ยหลายๆโรงเรียนนะครับเขาก็ให้เด็กๆเนี่ยท่องกันมาอยู่แล้วล่ะใช่ไหมล่ะ20ธาตุแรกอ่ะ H ฮีเลียม B B อะไรพวกนั้นนะครับไฮโดรเจนฮีเลียมลิเธียมเบริเลียมซึ่งพี่ก็จะบอกก่อนนะครับเวลาที่เราเรียนเคมีม.ปลายเนี่ยถามว่าเราต้องจำตารางธาตุไหม พี่ก็ต้องตอบตามตรงนะครับว่าใช่ครับเราต้องจำแต่ใจเย็นๆก่อนนะคือไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะต้องจำไอ้ทั้งหมดนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะมาบอกว่าเราต้องจำตรงไหนบ้างนะครับอะไรที่สำคัญแล้วก็พี่จะมาบอกวิธีจำด้วยก็แล้วกันนะครับคือบางคนเนี่ยพี่เห็นเพื่อนพี่บางคนแบบมันจำธาตุหมู่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวลืมไปนี่ว่าน้องยังไม่รู้จักธาตุหมู่หนึ่งโอเค เดี๋ยวพี่จะมาบอกก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องจำตรงไหนบ้างนะครับผม ก็ที่พี่วงให้อันนี้ครับก็คือส่วนที่เราเนี่ยควรจะจำให้ได้นะครับโอ้โหน้องก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่มันเยอะชิบหายเลยแล้วอะไรคืออะไรเนี่ยทำไมตารางมันเขียนแบบนี้ก็จะขอให้น้องใจเย็นๆก่อนนะครับก็คืออย่างนี้ครับน้องไอ้ตรงซ้ายสุดอะน้องเห็นไหมตรงซ้ายสุดที่มันเป็นแท่งตั้งลงมาเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าหมู่นะครับผมถ้ามันเป็นแท่งตั้งลงมาอันเดียวกันเนี่ยเราจะเรียกว่าหมู่ถ้าเป็นแกนนอนเนี่ยเราจะเรียกว่าคาบนะครับเดี๋ยวถ้าเรียนบทประมาณน่าจะสักบทที่2แล้วมั้งเดี๋ยวพี่จะอธิบายว่าอันไหนเป็นอันไหนแต่พี่จะบอกก่อนนะครับว่าน้องเนี่ยยังไงน้องก็ต้องได้จำนะครับผม แล้วพี่มีวิธีจำยังไง ก็ สำหรับพี่นะครับพี่จะให้น้องจำไอ้ตรงที่ด้านบนด้านตั้งอ่ะมันมีตัวอักษร A ก่อนนะครับ น้องลองสังเกตนะครับตรง ทางซ้ายสุดก่อนนะครับทางซ้ายสุดไปดูแท่งทางซ้ายสุดนะครับที่มันตั้งอยู่นะ น้องจะเห็น H L I N A ใช่ไหมแล้วด้านบนพวกนั้นเนี่ยมันจะเขียนเป็นI 1ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเลขโรมันนะครับมันหมายถึงหมู่หลักที่1นะครับผม คือ ถ้าน้องไปดูไอ้ตัวอื่นๆนะครับน้องก็จะเห็นว่าบางอันเนี่ยมันเขียนเป็น B ก็มีนะด้านบนอ่ะซึ่งไอ้ที่มันเขียนเป็น B เนี่ยเราจะเรียกพวกมันว่าเป็นธาตุ transition นะครับส่วนที่มันขึ้นต้น ตรงคอลัมน์ของมันเนี่ยเป็น ด้านบนเป็น A เนี่ยเราจะเรียกว่าหมู่หลักนะครับ คือเดี๋ยวถ้าไปสักบทที่2บทที่3เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เองนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่การปูพื้นฐานแล้วก็แนะนำรายวิชาเฉยๆนะครับ แล้วถามว่าพี่ครับพี่มีวิธีจำยังไงนะครับพี่ถึงจะจำไอ้ที่พี่วงเนี่ยให้ได้ ก็อย่างนี้ครับน้องเนี่ยจะต้องสำหรับพี่นะตอนที่พี่ฝึกเนี่ยพี่ จำธาตุหมู่หลักก่อนนะครับผมก็คือไอ้พวกที่แนวตั้งเนี่ยมันขึ้นต้นด้วยด้านบนมันเป็น A ก่อนนะครับถ้าแนวตั้งเดียวกันเนี่ยเราจะเรียกว่าหมู่นะครับผม เดี๋ยวพี่จะลองยกตัวอย่างให้ดู น้องเห็นที่พี่เขียนทับไหมคือถ้ามันเป็นแนวตั้งเดียวกันเราจะเรียกว่ามันคือหมู่เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่เขียนยกตัวอย่างไปเนี่ยเราก็จะได้ว่า H L I N A K R B C S F R อยู่หมู่เดียวกันนะครับผม ส่วนถ้าหากว่าพี่เนี่ยเขียนเป็นแนวนอนแบบนี้ เราจะเรียกว่ามันอยู่ในคาบเดียวกันถ้ามันสามารถขีดเป็นแนวนอนเดียวกันได้แบบนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ในคาบเดียวกันอย่างที่พี่ยกตัวอย่างให้ไปอย่างในรูปนี้นะครับก็จะได้ว่า L I B E B C N O F N E อยู่คาบเดียวกันนั่นเองนะครับน้อง แล้วถ้าถามว่าเราเนี่ยจะมีวิธีในการจำยังไงนะครับพี่ก็จะขอให้น้องเนี่ยจำธาตุหมู่หลักก่อนนะครับจำธาตุหมู่หลักโดยเรียง ตามหมู่ก่อนนะครับเราจะจำเป็นหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่5หมู่6หมู่7หมู่8แบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ จะจำธาตุหมู่หลักก่อนนะเอาล่ะเรามาดูธาตุหมู่หลักหมู่ที่1นะครับ ซึ่งด้านบนของมันเนี่ยมันจะเขียนเป็นเลขโรมันที่แปลว่า1นะครับกับ A ส่วนไอ้ตรงด้านบนของ 1 กับ A นะครับที่มันเขียนว่า 1 ตรงนั้นเนี่ยอันนั้นมันแค่เขียนเรียงเฉยๆนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่คอลัมน์ ซึ่งจะเห็นว่า เราลองไปดูอย่างภาพด้านขวาสุดนะครับด้านขวาสุดจะเห็นว่ามันตั้งลงมาไอ้คอลัมน์สุดท้ายนะครับ ตรงด้านขวาสุดเนี่ยมันตั้งลงมาแล้วด้านบนเนี่ยมันเขียนเป็นเลข18ใช่ไหมแต่ว่าตรงด้านหน้าของ A เนี่ยมันคือคำว่า 8A หมายความว่าไอ้ธาตุหมู่เนี่ยมันอยู่ธาตุหมู่8ไม่ใช่หมู่ที่18นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เริ่มให้เทคนิคน้องในการจำธาตุหมู่หลักแต่ละหมู่ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ในธาตุหมู่หลักหมู่ที่1นะครับมันจะประกอบไปด้วยธาตุไฮโดรเจนลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมรูบิเดียมซีเซียมแล้วก็แฟรนเซียมใช่ไหมคือน้องจะจำแบบไฮโดรเจนลิเธียมอย่างนี้เลยก็ได้นะแต่พี่ก็สำหรับพี่นะครับพี่เรียนม.ปลายมา3ปีพี่จำแบบนั้นพี่รับรองเลยพี่จำไม่ได้นะครับผมพี่ก็มีเทคนิคของพี่ซึ่งเหมือนว่าพี่เคยไปดูช่อง YouTube มามั้ง ก็พี่มีเทคนิคจำให้เป็นแบบนี้นะครับของหมู่แรกก็จะเป็นให้ลิน่าขับรถเบนซ์ซิ่งไปฝรั่งเศสนะครับผมมาจะฟังดูตลกตลกหน่อยนะครับลิน่าแม่งขับรถเบนซ์ซิ่งไปฝรั่งเศสนะซึ่ง ถ้าแบบว่าน้องจำแบบ H เป็นให้ลิ Li เป็นลี่ Na เป็นหน้าถ้าน้องจำแบบนี้ปุ๊บนะครับเนี่ยแล้วน้องก็ให้ไปจำชื่อเต็มๆของมันด้วยนะแบบ H น้องก็ต้องจำให้ได้ว่าเป็นไฮโดรเจน Li เป็นลิเธียม Na เนี่ยเป็นโซเดียม อันนี้เป็นเทคนิคของพี่เองนะครับใครจะทำก็ได้ใครจะใช้วิธีอื่นในการจำก็ได้นะครับแล้วแต่ต่อไปนะครับหมู่ที่2ครับหมู่หลักที่2เราจะจำว่า B Mega สตอบาหลานะครับผมคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครทันรุ่นพี่นะก็ มันจะมีเพลงสักเพลงหนึ่งใช่ไหมของใครก็พี่ก็จำไม่ค่อยได้นี่แหละที่มันเรียกว่าสตอบอแหลใช่ไหม <laughs> แต่ว่าในนี้มันทำให้เป็นคำแบบนั้นไม่ได้ไงก็จำว่าสตอบาหลาไปแล้วกันนะครับคุณบีเมกาเขาเป็นคนสตอบาหลานะครับผม ต่อมาครับหมู่หลักหมู่ที่3นะครับให้จำว่า B เอาเก in toilet นะฮะ <laughs> ซึ่งระวังนะเมื่อกี้เนี่ยมันก็มีคนชื่อ B ใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นคือ B Mega B Mega จะเป็น BE ส่วน B ที่เอากับเกเนี่ยจะเป็น B เฉยๆนะครับผม เรื่องราวก็จะเป็นว่าคนที่ชื่อ B เนี่ยเขาไปเอาเกในห้องน้ำนะครับ <laughs> มันเป็นที่จำนะครับท่านผู้ชมอย่าไปซีเรียสมาก B เอาเก in toilet นะฮะ ต่อไปครับหมู่หลักหมู่ที่4ให้จำว่าซีซี่เจอซันนี่ที่ผับบาร์ฟลามิงโกนะครับผม เรื่องราวก็คือคุณซีซี่เนี่ยเขาไปเจอกับคุณซันนี่เขาคงจะเป็นเพื่อนกันนะครับเขาเจอกันที่ผับบาร์ที่มีชื่อว่าฟลามิงโกนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผับบาร์ฟลามิงโกเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าแต่พี่ก็จำอย่างนี้มาตั้งแต่ม.4 แล้วนะครับ <laughs> ต่อไปหมู่หลักที่5นะครับให้ท่องว่าน้องพีพบสารหนูล้างสบู่แล้วสบายมากนะครับผม คนที่ชื่อว่าน้องพีเนี่ยเขาไปเจอกับสารหนูไงก็เลยล้างด้วยสบู่แล้วก็สบายมากเลยนะครับก็คงแบบว่าสารหนูเนี่ย โดนล้างออกไปจนหมดแล้วก็เลยสบายตัวแบบนี้นะครับ ต่อไปครับธาตุหลักหมู่ที่6นะครับผมให้จำว่าออสซี่ตีโปลิเวอร์พูลนะครับก็ O กับ S เนี่ยเราจะเขียนรวมกันนะครับเป็นคำเดียวคืออ่านว่าออสแล้วก็ซี่ตีโปลิเวอร์พูลนะครับคือเรื่องก็จะประมาณว่าออสซี่เขาอาจจะเป็นเด็กผีมั้งเขาก็เลยไปตีกับคนที่โปลิเวอร์พูลอ่ะโปในภาษาอังกฤษนะครับมันแปลว่าสนับสนุนได้ด้วยนะซึ่งพี่ไม่อยากจะเขียนเป็นโปแบบที่มีรอเรือกลัวน้องจำผิดเป็น PR ไม่ใช่ PO จำว่าออสซี่ตีโปลิเวอร์พูลนะครับ ต่อไปนะครับหมู่หลักหมู่ที่7นะครับผมให้จำว่าไฟคลอกบ้านไอแอดตายนะครับน่าสงสารมากนะครับคนที่ชื่อแอดโดนไฟคลอกบ้านจนตายเลยนะครับก็เป็นแค่เทคนิคจำนะ <laughs> อย่าไปซีเรียส มานะครับต่อถึงธาตุหมู่หลักอันสุดท้ายนะครับก็คือธาตุหมู่หลักหมู่8นะครับให้จำว่าฮีนี่อ้าขาเอ็กซเรย์ร้อนอกนะครับ ก็คือฮีนี่เนี่ยเขาไปอ้าขาให้หมอเอ็กซเรย์มั้งแล้วเขาก็ร้อนที่อกนั่นเองนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับ ธาตุหมู่หลักนะครับวิธีการจำทั้ง8หมู่นะ แล้วก็ต่อไปนะครับมันคือธาตุ transition ที่ควรจะจำได้นะครับก็จะเป็นธาตุ transition คาบบนสุดนะครับ จะเป็นคาบที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะก็จะมีเทคนิคการจำว่าชาติวิทย์ขายหม้อเหล็กโคนิคูซิง นะครับคือคนที่ชื่อว่าชาติวิทย์เนี่ยเขาไปขายหม้อเหล็กที่ชื่อว่าโคนิคูซิงนะครับ ก็ท่องไปบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้เองอ่ะนะครับผมท่านผู้ชมนะ ตอนนี้นะครับก็บอกเทคนิคจำไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่ไอ้ที่มันเขียนด้านล่างนะครับกลุ่มธาตุแลนทานอยด์กับแอคทินอยด์เหลือ2ธาตุสุดท้ายนะครับก็คือ LA กับ AC ใช่ไหมล่ะก็ให้จำว่าลา AC นะครับ ถ้าเขาถามว่าลาไปไหนลาไป AC นะครับไปดู AC มิลานเตะนั่นเองนะ <laughs> AC มิลานสโมสรฟุตบอลนะครับในอิตาลี โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แหละนะครับเป็นคลิปสำหรับการเกริ่นนำแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนเคมีม.ปลายละกันนะครับผม ก็อยากจะให้ผู้ชมนะครับให้กำลังใจผมหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเคมีม.ปลายมันมีอยู่ทั้งหมด14บทนะครับผม แล้วก็แต่ละบทเนี่ยผมกะว่าผมจะไปเอาพวกข้อสอบอะไรมาลองทำด้วยนะครับเพราะว่าจะได้แบบพัฒนาฝีมือตัวเองด้วยไงเพราะว่าตอนผมไปสอบ A level เคมีผมทำแทบไม่ค่อยได้เลยว่ะท่านผู้ชม <laughs> ผมกากวิชานี้มากเลยท่านผู้ชมเชื่อใจผมไหมที่ผมจะมาสอนเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ